แลดูตื่นเต้นมากเลยนะครับ
น้องสมาร์ทไม่ยอมลงเลยนะคะติด
ไม่ยอมลงนะมาอยู่อยู่ข้างๆพี่ pope นั่นเอง
ติดใจพี่ pope ลงเถอะนะคะ น้องสมาร์ทเดี๋ยวขึ้นเวทีเอง
ครับผม อันนี้ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าวันนี้นะคุณแต้วของเรานะครับ แลดูมีความสุขมากแน่นอน
ค่ะ ได้เล่นละครคู่กับเขาไงท่านหญิงท่านหญิง
อันนี้ท่านหญิงแต้วใช่หรือเปล่า อันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่ pope
ไม่ได้นะคะยังสวยไม่พอสวยสู้น้องมิวไม่ได้นะคะอ่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้คุณโป๊ปฝากผลงานอีกรอบหนึ่งแล้วกันเมื่อสักครู่นี้ฝากไปแล้วแต่ว่าทางด้านหลังอาจจะยังไม่ได้ยินนะ
ใช่แล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวให้คุณโป๊ปเราฝากอีกรอบหนึ่งค่ะว่าภายในปีนี้จะมีผลงานอะไรมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ให้พูดถึงนะครับฝากถึงแฟนคลับโอ้โหนับร้อยชีวิตที่มาในวันนี้เลยครับพี่
ครับ
pope
ค่ะ
ก็ฝากละครก่อนกันครับกับสามีตีตราครับ แล้วก็
ค่ะ
เรื่องใหม่ที่จะได้เล่นปลายปีกับมิวนะครับ ก็ฝากให้ฝากติดตามชมกันเยอะๆน่าจะสนุกแล้วก็ ให้ให้ให้ความสุขกับคนดูเหมือนเดิม นะครับ ก็ สำหรับแฟนๆทุกคนนะครับก็ เออจริงๆแล้ว ไม่รู้ว่าใครแบบว่าในนี้แบบคอมเมนต์ข้อความหรือว่าอะไรในเรื่องปวารุษบ้างแต่ว่าเออผมอาจจะเป็นคนไม่ค่อยตอบ ว่าผมเออได้อ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ก็จะอ่านแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ เออเหมือนกับเอออยู่ข้างๆกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ทุกทุกแรงใจนะมันคือ สิ่งที่ทำให้ผมได้ เดินต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีต่อไปแล้วก็ได้ทำงานดีๆต่อไปนั่น ก็นั่นคือสิ่งที่ผมประทับใจในแฟนคลับทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้พี่โป๊ปของเราด้วยครับ
ขอบคุณจริง
โอ้โห
โอ้โห